นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าขณะนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอมาตรการเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินให้สามารถฟื้นฟูกิจการได้โดยเร็วซึ่งส่วนใหญ่เป็นมาตรการเดิมที่ทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็จะมีการขยายกรอบในเรื่องของการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดตอนนี้ได้เห็นชอบให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมยกเว้นค่าธรรมเนียมการตรวจโรงงานเพื่อการขออนุญาตมอก.โดยมีผลตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาขณะที่นายวันชัยพนมชัยเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรการยกเว้นค่าตรวจโรงงานเพื่อการขออนุญาตมอก.ว่าได้มีอัตราค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายให้กับสมอ.จำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อวันซึ่งสมอ.มีผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตกว่า หนึ่งหมื่น รายทั้งผู้ทำและผู้นำเข้าคาดว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทโดยมีผลตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีหน้านอกจากนี้ยังมีมาตรการเยียวยาอื่นๆที่ขณะนี้อยู่ระหว่างของการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีได้แก่มาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตมอก.และใบแทนใบอนุญาตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมใบรับรองระบบงาน ไอ เอส โอ สำหรับผู้ประกอบการตรวจสอบและรับรองหากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแล้วทางสมอ.จะดำเนินการต่อได้อย่างทันทีซึ่งก็คาดว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท